เช่นเคยครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับถึงเรื่องราวนะครับแล้วก็การได้พิสูจน์เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะครับซึ่งเกิดจากนักวิทยาศาสตร์ไทยของเราเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ และวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation บิม นั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตรประจิตคุณธนสรใจปลื้มแล้วก็คุณหมอพัชระเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
คุณแม่ท่านกลางเนี่ยแหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งคุณแม่เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
ปากมดลูก
ค่ะ
นะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจำได้ไหมฮะ
รู้สึกจะห้าสองหรือห้าสาม
ปลายปีห้าห้าหนึ่ง
ปลายปีห้าหนึ่ง
ปลายปีห้าหนึ่งค่ะ
เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้นสามเลยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมถึงได้ รู้ช้าจังคะ
รู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าโรคกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไป
อ่าฮะ
พอลูกสาวบอกเขาจะขีบเอาเนื้อข้างในสดๆก็เลยกลัวเพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัด
อ๋อ
อืม
อืมอืม
แล้วกำลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปคุณหมอ
ก็เลยทิ้งไว้
ทิ้งไว้จนกระทั่ง
จนเป็นขั้นสาม
ค่ะ
อาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ย
อ๋อ
ปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มๆตลอด
อืม
อืม
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
คงไม่ใช่ประจำเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยแล้วเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ำว่าเอ๊ะ
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
ทำไมมันเป็นก้อนเลือดเละๆเหมือนกับตับเละๆหลุดออกมาแล้วขมิบไม่อยู่ไหลตาม
โอ้โห
ใจหายไหม
ขา ก็ตกใจเหมือนกัน
อ่า
อืม
พอลูกสาวกลับจากทำงานก็บอกเอ้ยปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยบอกว่า
ยอมตรวจแล้วใช่ไหมขั้นนี้
ยอมตรวจแล้วพอไปหาหมอ
แล้วพอหมอบอกขั้นสาม
ค่ะ
รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็เฉย
เอ้า ทำไมเก่งขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุณแม่คุณแม่อายุเท่าไหร่ฮะปัจจุบัน
ๆตอนนี้หก
ตอนที่ตรวจเจอ
ตอนนั้นอายุประมาณสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
ไม่ใช่ตอนที่ไปตรวจห้า
ฮะ
ครั้งอ๋อตอนนั้นที่ผ่าโรคกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนัดให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปนั่นน่ะ
สิบกว่า ไม่ตอนที่ไปตรวจ
ตอนที่ตรวจเจอนะ
ตอนที่เป็นขั้นสาม
ที่ไป
อายุเท่าไหร่
เนี่ยก็คือ
ตรวจขั้นสาม
อายุห้าสิบกว่าแล้วครับ
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าก็ยัง ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงขนาดจะปลงนะ <laughs> ทำไมปลงง่ายจัง
เอ อ
มันเหนื่อยหน่ายกับชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเถอะ
โอ้
อ๋อ
แล้วเป็นยังไงแล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือเปล่า
ก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนำนะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ฉายแสงคีโมไปห้าสิบกว่าครั้งพักไปสามเดือนแล้วแบบ
อืม
กลับไปตรวจคุณหมอนัด check up กลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลือง
แล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงเสร็จแต่ละครั้ง
หลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้
อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกไหมเออเห็นว่าอ้วกกันนะทุก
อ่อนเพลีย อ้วก
อืม
อ้วก
คนเลยนะ
แพ้เหมือนแพ้
นั่นน่ะ จะอยู่หรือจะไปก็ช่วงนั้นแหละ
ถามจริงๆ
จริง ๆค่ะ
ตอนนั้นปลงแล้วยัง
ปลงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ้าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะ
อืม
แล้วไม่ต้องร้องไห้
อืม
เพราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หาย
อืม
อืม
ปลงไปเลย
ปลงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกเอ้ย พี่จิตรเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างนี้
อ่ะ เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็ปลงแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่ปลง
ค่ะ <chuckles> ยังไม่ปลง
อ่ะแล้วหนูทำยังไงกับแม่คะ
ก็ตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ำและลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอร์สหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ
ค่ะ
สามสิบสามสิบเอ็ดกิโล
อ้ายหุ่นหนังหุ้มกระดูก
ใช่ คือแบบผอมมาก แล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละ ปล่อยเขาเถอะ ก็พอดี
อืม
ทำงานอยู่กับคุณหมอพัชระอะค่ะ คุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงดี
อ่า
เพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละ คุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ให้
หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองอ่ะก่อนที่จะไปปรึกษา
อ่า ตัวหนู
อืม
หมอ
อ๋อ ก็คือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบี
นะ
เป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัว แล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ย แกก็จะแบบสะง้อสะแงะมา คือไม่แข็งแรง แต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปังมา เราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทำอะไรมา เขาบอกลองไปดูสิ เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหน ก็มาปรึกษาคุณหมอพัชระอะค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอก็เมตตา เพราะว่าทำงานกับคุณหมอมานาน คุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่อง เราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่อง คุณหมอก็สงสาร
อืม
เพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะ คุณหมอก็เลยช่วยพามา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ที่บริษัทมา
ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Operation บิม เนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ให้คีโมห้าสิบ
กว่าครั้ง
ครั้ง
อ่า ก็คือฉายแสงคีโมประมาณ ห้าสิบ กว่าครั้งก่อน
ทั้งฉายแสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้ง
ใช่ใช่ ค่ะ รวมกัน
ดีขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
อาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยหมายถึงว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลย
ไม่เปลี่ยนก็คือ อ่าใช
แสดงว่าหนูตอนนั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน่ะ
่ ก็ท้อเหมือนกัน เพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบ
อืม
เครียดด้วย ทานไม่ได้ เราก็เครียดเนาะ คุณแม่ทานไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะ
อืม
แกจะร้อนวูบวาบ
ผมร่วงอะไรไหม
ของ
ผมไม่ร่วง
ผมไม่ร่วง
อ่าผมไม่ร่วงเขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออก
แต่มันจะร้อนในท้องแบบว่า
ถ่ายไม่
ถ่ายไม่ออก
ทานข้าวไม่ได้
ออกท้องผูก
อืมเป็นแบบนี้ทุกคน
ใช่ พอได้ได้เห็นอาหารหรือได้กลิ่นอาหารคุณแม่ก็จะ
เอ่อ
จะอ้วก
อาเจียนใช่
คือคุณภาพชีวิต
อืม
จะเหม็น
นี่แย่มากน้ำหนักเหลือสามสิบกว่ากิโล
เหลือสามสิบสี่
สามสิบเอ็ดกิโล สาม
สามสิบสี่กิโล
โอ้ย คุณหมอ
จาก
เออ
ขา
น้ำหนักสี่สิบสอง
ตอนที่น้องเข้ามาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คือ มันบังเอิญ หลาย ๆ อย่างเข้ามาพร้อม ๆ กันน่ะนะคะ
ครับ
ว่ามีคนไข้ประจำของคุณหมอเองเนี่ย
ฮะ
เขาก็เขาเขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริม
ฮะ
เขาก็มาเล่าให้ฟัง
อืม
คือหมอ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็ รักษาแบบองค์รวม
ฮะ
คือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วย แล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วย
อืม
ค่ะ
ก็เลยศึกษาควบคู่กันไปด้วย
อ่า ค่ะทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนำเขาว่าให้มาลองคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์นะคะ
ครับ
อ่าเขาก็ให้หมอมาด้วย เพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ หมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์ เพราะว่าถ้า
ก็เหมือนหาความรู้ไปด้วยเนาะ
ใช
อื่
ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้
ม
ให้คนไข้ทั่วไปนะคะ มันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารเสริมทั่วไปเนี่ย เราก็รู้ว่า มีประโยชน์กับร่างกาย แต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหน
ค่ะ
อืม
ในร่างกาย
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยของอาจารย์สามารถอธิบายได้ นะคะ แล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแบบนั้น
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมัน มีประโยชน์แน่นอน
ครับ
นะคะ
เห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
คือเอ่อพี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชตัวเอง
ค่ะ
อืม
เป็นทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแวดวงการแพทย์ตลอด
โอ้โหทั้งทั้งตระกูล
อ๋อซึ่งเป็นอาชีพที่เขาบอกว่าเชื่อคนยาก
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วคุยกันไหมถามจริงสามคนพี่น้อง
ก็ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เขาจะตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์ที่ยัง
อ่า
อืม
คอนแทคกันอยู่
อืม
อ่าทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นคืออ่า ส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะที่ อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วย
อืม
แล้วหนูเอาผลิตภัณฑ์อะไรไปให้แม่บ้างอะ
อ่าก็เอาอ่าน้ำน้ำมังคุดนะคะแล้วก็แคปซูล
ค่ะ
แคปซูลสีเขียว
ก็เอาบิมไปให้คุณแม่
เห็นว่าทานน้ำ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มังคุดไม่ได้
ใช่
ค่ะ
มันเป็นไงคะ
มันลื่นๆคอแล้วเฝื่อนๆก็เลยไม่ทาน
<laughs>
บอกไม่ต้องไปเอามาแล้วเลยบอกอย่างนี้ค่ะ
คือทานลำบากไม่คุ้นว่างั้น
นี่ทุกวันนี้พี่ยังทานอยู่เลย
ไม่คุ้นมันลื่นยังไงไม่ทราบอ่ะก็เลย
อ่า อ่าฮะ
มันออกรสเปรี้ยวๆฝาดๆแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะเดี๋ยวทุก
ไม่เอา ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้ยังทานอยู่
เพราะมันไม่ได้มี
นะคะ
ค่ะ
การใส่น้ำตาลหรือว่าสารผสมตัวอื่น
ใช่ค่ะ
อืม
เข้าไปเสร็จแล้วแต่แคปซูลทานได้
ค่ะ
ทานยังไงฮะตอนนั้น
คุณแม่ทานสามเม็ดสามเวลา
ครับ
ก่อนอาหารเช้า
เก้าเม็ดต่อวัน
ใช่
เป็นไงคะ
อืม
กี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้น
พอหมดที่ลูกเอาไปให้เป็นหลอดใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
ครับ
พอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้น
อ่า
ทานข้าวได้ นอนหลับถ่ายคล่อง
อืม อ่า
อืม
ก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะ
อันนี้อันนี้รู้สึกได้ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองค่ะ
แสดงว่าเริ่มมีความหวังนะ
แล้วหลังจากนั้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไปหาหมอไหม
ไปหาค่ะ
แล้วหมอเขาตรวจเจออย่างไรบ้าง
เขาบอกอืมเขาตรวจภายในเขาบอกเออเรียบร้อยดีนะคะคุณป้า
อืม
แล้วเขาจะให้วัสลีนมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราอะเอานิ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เรียบเรียบจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหน เราก็ทำ
อ่า
อืม
ตาม
ค่ะ
แล้วก่อนนอนให้ให้นวดหน้าท้อง เพราะมันโดนแสงมันจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็นวด
อืม อืม ก็คือทำทุกอย่างที่คุณหมอแนะนำ
ทำทุกอย่างค่ะ
ทำตามหมด รวมทั้งบิมไปด้วยเออ
ค่ะ
สักระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะ
เห็นชัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทำอย่างอื่นหรือกินอย่างอื่นนะ
อืม
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอนฟ lict ว่าเพราะดีเพราะอะไร
ครับ
นะคะ แล้วหมอก็คอยถามไถ่อาการเขาอยู่ตลอด เพราะว่าถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลางาน
อ๋อ
นะคะ
ซึ่งกระทบกับเรา
ใช่
<laughs>
เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอตรวจเฉยๆ ไม่ได้ให้ยา แล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไร
ค่ะ
จากทางโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เขาทานมันมีอย่างเดียว
เกิดจากอาหารเสริม
ค่ะ ก็คือ
ค่ะ
อืม
คือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
โรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วย
อืม
อืม
นะคะ
ซึ่งอันนี้แล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะ
ก็
ไม่
หลังจาก
คือเขาเขาเป็นมะเร็งปากมดลูก
เออ
อ่า
แล้วที่บอกลามไปต่อมน้ำเหลือง
ที่อ๋อที่คือลามไปต่อมน้ำเหลืองก็
อ๋อทีนี้ หมอก็เห็นจุดน้ำจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควบไป
หาย
อ๋อ มันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะ
เลย ค่ะ เขาบอกไหวไหมคุณป้าควบไปเลยไหว
อ๋อ
ก็คือของเขาจะที่ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมี
ครับ
ซี ที สแกน ตอนแรกๆก็หกเดือนครั้ง
ครับ
นะคะผลมันก็บอกว่าอ่า ไม่มี lesion ที่ lymph node แล้ว
อืมก็คือไม่มีอาการของมะเร็ง
นะคะ อ่าคือที่ ค่ะ
ที่อยู่ในขั้น จะรุกลาม
คือค่ะ ที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้น
อืมแล้วที่ปากมดลูกล่ะครับ
ปากมดลูกก็ดี
ก็ดีขึ้น
ก็คือหมอก็เลยให้เขา เอ่อ ไปขอประวัติ
ครับ
นะคะว่าเออเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหม
อืม
นะคะไปขอประวัติจากทางโรงพยาบาล
ครับครับ
นะคะอ่าก็หมอเขาก็เขียนให้ว่า negative
อืม คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเชื้อที่เขาเจออีกใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
อืม
ทีนี้ หลังจากที่รับประทานมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเนี่ย คุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ย ยังไงบ้างคะ
ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้
ค่ะ ค่ะ
นอนหลับ
ค่ะ
แบบจากคนผอมนี่ก็หน้าอกหน้าใจนี่ตึงขึ้น
อืม
อืม
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็เคย เคยติดต่อลูกสาวเอาไปทานเหมือนกัน
<laughs> อืม
ก็บอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้วเขาว่าอย่างนี้
<laughs> แล้วรู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้เหมือนคนไม่ป่วยนะเนี่ย
อืม
ใครๆเห็น
ที่นั่งอยู่กับเราตรงเนี้ยไม่เหมือนคนป่วยนะ
อือฮึ
ค่ะ
ไม่เหมือนคนมะเร็งขั้นสามเลยแม้แต่น้อย
คุณหมอทักว่ายังไงบ้างไหมฮะ
บอกคุณป้าดีขึ้นนะ
อืม
ทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ย บอกแข็งแรงปวดท้องไหมบอกไม่ค่ะก็เลยบอก
อืม อืม
บอกคุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอ
อืม
จะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูข้างค่ะ
ธันวาปีนี้ จะไปสแกนดูอีกครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
คุณหมอให้ให้ทำ ที ซีสแกน
ว่าเซลล์มะเร็งยังอยู่ไหม
ค่ะเขาอยากจะรู้ภายในเรามันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหม
ใช่
อืมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
<laughs>
ตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อ๋
หนูจ๋า
บอกว่า
อ
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะเป็นคนดูแลแม่
ค่ะ
หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้แล้วเนี่ย ความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนำคนไข้เคสอื่นๆ
ค่ะ
ด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีสต์ผังผืดถุงน้ำช็อกโกแลตซีสต์เนี่ย ก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตัด หรือว่าคุณหมอบอกต้องรอ check up อะไรเงี้ยคนไข้ทานเลยแล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกๆเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะมีเบาหวานมี
อืม อืมอืม
มีซีสต์ด้วยจะแก้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยเราเราด้วยความที่เราก็ยัง ไม่ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีโมห้าสิบครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งขวด
เออ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของหนู
โอ้โฮตอนนั้นที่คุณแม่รักษาทางคีโมฉายแสงเราทุกข์มาก เห็น เห็นร่างกายเขา เห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้าน อะไรเงี้ย เราจะรู้สึก อืม สงสารแม่ แต่พอเห็นคุณแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรง คือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ย จากที่ทานไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ย เสียงเขาเปลี่ยน มีความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
อืม อืม อืม
แล้วเวลาเราโทรไปถามไถ่อาการ เขาจะพูดกับเราแค่ สองสาม คำแบบเสียงแบบเหนื่อย
อะฮะ
ไม่อยากพูดแล้วก็วาง แล้วก็อย่าถามเยอะ
อะฮะ เราก็ยิ่งเศร้า
ใช่ เราก็ยิ่งเครียดใช่แล้วยิ่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้
ยิ่งกังวลไปอีกเออ
อะไรเงี้ย เราก็จะเครียด
โอ้โฮ แสดงว่าคุณภาพชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้น
ใช่
นะครับ
คือเวลาไปไปด้วยกันน่ะ
ใช่ไหม
ความ ความกังวลก็น้อยลง
ต้องถามต้องถามผู้บังคับบัญชา คุณหมอเองในฐานะที่คุณเหมียวทำงานอยู่กับคุณหมอด้วย
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ ระหว่างที่เขา เขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่ คุณภาพในการทำงานผมเชื่อว่าคงไม่ ไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหม?
ค่ะ คือเวลามีคนป่วยร้ายแรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย ทุกคนก็ป่วยไปด้วย
อืม
คือจิตใจประการแรกเลยนะคะแล้วก็ความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะ
มันจะห่อเหี่ยว ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมด
ครับ
อืม
งั้นพอพอคุณแม่เขาดีขึ้น
อืม
ทุกคนเขาก็แฮปปี้กัน มันก็ทำให้คนดูแลง่ายขึ้นนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ย ก็คือ
อืม
เอ่อลูกๆก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทาน เพราะว่าคุณหมอก็บอกต้องให้เอ่อเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
เพื่อที่ให้เม็ดเลือดขาวมันเพิ่ม
อืม ครับ
จะได้คีโมได้นะคะ
โด๊ปหน่อยโด๊ปหน่อย
ทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะกับแม่นะคะ อยู่ตลอด
อืม
เพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กิน
อ๋อ
กินไม่ได
คือมันกิ้นไม่ลงอะ
แล้วก็คนมันจะอาเจียนนะเนาะจะให้
ค่ะ
ค่ะ
กินอะไรล่ะ
อืม
ใช่
ทานไม่ลง
หมอก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่าต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วย
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้
ใช่
คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
และสภาพจิตด้วยเนาะมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
อืม
ร่างกาย
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของทัศนคติต่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราด้วย
ใช่ ค่ะ ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือปกติแล้วเนี่ยสุขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต่เราไม่สามารถทานได้
ครับ อืม
ครบห้าหมู่จริง
หรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอ
ๆ ใช่
เออ
สัดส่วนผิดหมดอ่ะ
เอ่อเกลือแร่กับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ยซึ่งมันยาก
แล้วมันสูญหายไปง่ายด้วยเออ
มันสูญอ่าใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นอ่าคนที่ ดูแลร่างกายนะคะคือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้ว
ครับ อืม
คือตัวเองจะ
ค่ะ
ทานเพื่อ ป้องกันและก็ดูแลสุขภาพ
ครับ ครับอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทานคุณแม่เราทาน
ครับ
คนที่มีความรู้เขาก็ทานกัน พวกคุณหมอเขาก็ทานกัน
ครับ
อันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับ มันไม่ได้คือทุกอย่างมีประโยชน์ แต่ว่า ทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อืม
อืม
เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ย ขาดอะไรมันขาดอะไร
ถูกกับอะไรเออ
แล้วมันบกพร่องตรงไหนด้วย เราถึงจะเสริมในจุดนั้น
ครับ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกอาหารเสริมผิดเนี่ย มันก็เปลืองเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์
อืม ครับ
แต่ที่หนักกว่านั้นคือบางทีมันจะทำให้อาการโรคเนี่ย ลุกลามขึ้นไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่ เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้
ครับ
ว่าการทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ยออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อา
มันก็จะทำให้ ผลของมันเนี่ย ผิดเพี้ยนไป
แทนที่จะดีกลับร้ายไปด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทาน
เออ
ในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัว นะคะ
ครับ
กลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะเนี้ย จะทำให้เราสบายตัวเราก็นึกว่าเราดีเราหาย
เออ
แต่เชื้อมันจะเพิ่มจำนวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้
ยิ่งแตกตัวฝังตัวมากขึ้นอืม
ใช่ นะคะจะรู้อีกทีก็ในเมื่อมันแพร่มาก
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เราเป็นคนที่ มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรค
อืม
เราทานในกลุ่มนั้นได้
อืม
มันก็จะทำให้การ ความผิดปกติหรือการอักเสบในตัว
ครับ
หายไป
อืม
มันก็ทำให้ได้ผลดี
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ตัวเดียวกันแต่มันส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อา
แล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะ
ทานค่ะ
คงไม่ปล่อยใช่ไหม
เหลือลดเหลือลดเหลือยังไงครับแม่ครับ
เหลือ วันหนึ่งสี่เม็ด
เหลือวันละสี่เม็ดแล้วก็เป็นเช้าสอง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนสอง
ก่อนนอนสอง
ค่ะ
อา
แต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเข็มไม่ได้เลย
อืมเป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อนึกว่าไปเบาหวานขึ้นตาอะไรกันเนี่ย
ไม่
เมื่อก่อนเขาจะตามัวๆค่ะตั้งแต่
<laughs>
อืม
ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้น
อืม
มองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบร้อยเข็มให้หน่อยเดี๋ยวนี้ทำเองได้หมดทุกอย่าง
เออ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอ
กับ
ขอบคุณค่
อ
คุณภาพชีวิตที่กลับคืนมา
ะ ค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับ <coughs> มีความสุขและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนแล้วก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ